วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่วัดชลอ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ทุกคนเคยเห็นวัดที่ สวยที่สุด น่าจะเป็นวัดที่สวยที่สุดอันดับต้นๆของจังหวัดนนทบุรี ทุกคนเคยเห็นวัดที่มีโบสถ์นะครับอยู่บนเรือหงส์ไหมครับ วันนี้ผมจะพามาชมวัดที่มีโบสถ์อยู่บน ที่เป็นพาหนะเป็นเรือหงส์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกท่านมาชมสถานที่แห่งนี้ แต่ก่อนอื่นผมจะพาทุกท่านมาด้านในที่เรียกว่ามากราบ นะครับ เจ้าอาวาสนะครับ อดีตเจ้าอาวาสคือหลวงพ่อสุเทพนะครับเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่ สังขารไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ แล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าที่มีความขลังและศักดิ์สิทธิ์มาก เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น อดีตเจ้าอาวาสนะครับ คือหลวงพ่อสุเทพณรงค์ฤทธิ์นะครับ นี่ครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ สังขารไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ แข็งเหมือนหินนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านเข้าไปดูด้านในกัน ใครที่ เลื่อนมาเจอคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ จริงๆแล้ว ผมก็ขออนุญาตนะครับ เจ้าอาวาสนะครับ มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นกันปกติ ผมเชื่ออันนี้ก็จะเป็น ศีรษะของท่านนะครับ ก็ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญนะฮะ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนา นี่คือสรีระสังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อยของหลวงพ่อสุเทพนะครับ ผมเชื่อได้เลยครับว่าน้อยคนนักที่จะรู้จักพระเกจิอาจารย์ที่ มีอิทธิฤทธิ์แล้วก็มีฤทธิ์ที่เก่งขนาดนี้ ผมผมแล้วไม่ไม่ไม่เจอนะ ผมไม่รู้จักมาก่อนเหมือนกันครับ แต่พอเล่าประวัติไปดูประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ น้อยนะครับที่พระเกจิอาจารย์ที่จัง ยุคเก่าๆนะครับ หรือยุคต้นๆที่ สังขารไม่เน่าไม่เปื่อย แล้วก็สรีระร่างกายของท่านเนี่ย ยังปกติแบบนี้อยู่แข็งเหมือนหิน แสดงว่า อิทธิฤทธิ์ของท่านนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ธรรมดา ก็ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา นะครับ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ก็ขออนุญาตใครมาที่วัดชลอนะครับ ที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย ผมแนะนำนะ ให้ทุกคนมานี่ครับ อาจจะมานั่ง ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะขอพรหลวงพ่อนะครับ ใครที่กำลังทุกข์ใจ ใครที่กำลังเดือดร้อนใจ ใครที่กำลังที่จะ ไม่มีที่พึ่งนะครับ หรือว่า หมดหนทางที่จะ สู้ชีวิต ผมแนะนำนะ ให้ทุกคน มาไหว้นะครับ หลวงพ่อ นะครับ ที่วัดชลอแห่งนี้นะครับ ชื่อหลวงพ่อสุเทพนะครับ สาธุครับ ก็ที่นี่ครับ ผมที่นี่ครับมีสถานที่ ก่อนนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ผมแนะนำก็คือมาไหว้หลวงพ่อ แล้วก็มากราบ สักมากราบสรีระหลวงพ่อสุเทพณรงค์ฤทธิ์นะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ คนดู ที่มีฤทธิ์มากนะครับ อีกหนึ่งท่านที่ผมแนะนำนะครับ สังขารไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปไหว้นะครับ แล้วก็พระ นะครับอู่ทองที่มีอายุกว่า สี่ร้อย ปีนะครับ แล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีก สามสี่ที่ที่หลวงพ่อแนะนำนะครับ ก็เจอกัน อี พี หน้า